ตรงตามปกมากครับ สั่งจากจังหวัดอุดรนะครับ ได้จริงครับ
ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะไมล์ 80,000 แท้นะครับแล้วก็รถโครงสร้างเดิม 100% มือเดียวป้ายแดงนะครับ บอกว่าน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้โปรรถบ้านนะครับมีรถอีโคคาร์ค่าย Toyota เข้าใหม่ 1 คันครับผม ปีใหม่ๆเลยนะฮะนี่ครับผม Toyota Yaris Ativ 4 ประตูนะคันนี้รุ่น 1.2e ปี 2017 นะฮะเป็น 17 แท้ไม่ได้ลากจดด้วยนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยรถมือเดียวป้ายแดงสีเดิมทั้งคัน ไม่มีประวัติเฉี่ยวชน ชนหนักน้ำท่วมไม่มีเลยนะฮะเจ้าของเก่ารักษารถดีมากครับแล้วก็รอยขีดข่วนนี่ถือว่าน้อยเลยนะฮะสภาพนี้ว่าเรียกว่านางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับผมวันนี้ครับผมจะพามาชมนะครับว่าเจ้า Yaris Ativ คันนี้ออปชั่นต่างๆ มากน้อยแค่ไหนแล้วก็สภาพโดยรวมน่าใช้หรือเปล่าไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้ผมมาชมเลยครับผม Yaris Ativ นะครับ 1.2e นะครับคันนี้จะเป็นตัว 4 ประตูนะฮะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับแต่ว่าสภาพเขาสวยมากๆเลยนะครับเป็นสีเทาเดิมโรงงานกระจังหน้า เป็นสีดำด้านนะครับตัดด้วยโลโก้ของเจ้า Toyota นะครับผมคันนี้เป็นตัว E ไม่มีไฟตัดหมอกไม่มีไฟ daytime running light นะครับแต่ไฟหน้าครับดูครับดูความสวยความใสของเขาโคมสวยโคมใสไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดเลยนะฮะทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลย เป็นสีเทานะครับเทาเดิมโรงงานเฉี่ยวชนไม่มีโครงสร้างสวยมากๆเลยนะฮะนี่ครับแล้วก็ด้านข้างกันล้อแม็กกับสเปคยางนะครับเป็นยางดันลอปนะครับคันนี้ได้ยางปีใหม่ยางปี 2020 นะครับสเปคเขา185 60 R15 นะครับ คันนี้เป็นตัว E เนาะล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานทั่วไปนะครับแต่ว่ารอยเบียดหนักๆไม่มีครับดิสเบรกคู่หน้าครบครับแล้วก็โช้คสปริงเป็นของเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนโช้คเราก็ไม่ได้ทำช่วงล่างมานะครับทุกอย่างเป็นของเดิมหมดนะครับเราก็รถประวัติศูนย์ตรงทุกระยะด้วย ตามพลาสติกซุ้มล้อนะครับไม่แตกไม่หักนะครับทุกอย่างคือของเดิมของดีหมดเลยตัวกระจกข้างเขานะครับเป็นสีเทาเดียวตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำด้านล่างจะมีไฟในตัวนะครับผมกันศาสตร์เดิมโรงงานของแท้จาก Toyota เลยนะครับอันนี้ นี่ครับเดิมๆเลย ติดมาจากป้ายแดงนะ เมื่อเปิดประตูจะเป็นสีเดียวตัวรถหมดเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจไขนะครับยังไม่ใช่ push start นะ push start จะเป็นตัว G นะครับผม นี่ฮะมาดูด้านในกัน พลาสติกด้านข้างนะครับ เดิมๆเลยนะครับแล้วก็ตัดด้วยผ้านะครับตัว E จะเป็นเบาะผ้าแล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นผ้าด้วยนะครับ นี่ก็คือจะเป็นของเดิมจากโรงงานหมดเลยนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยครับแล้วก็ประตูหน้าก็ไม่เคยถอดอยู่แล้วครับทุกอย่างอยู่สภาพดีหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คประตูนะครับนี่ฮะ กลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับรถไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนแล้วก็ไม่ได้มีการเคาะทำใหม่แน่นอนนะครับเม็ดอาร์คกลมเดิมๆเรียงสวยแบบนี้นะครับรับประกันโครงสร้างได้เป็นอย่างดีเลยครับผม เบาะด้านในจะเป็นเบาะผ้านะครับจะมี2ลายนะเห็นไหมครับเดินด้วยด้ายสีฟ้าสวยงามมากนะครับตามสไตล์ของเจ้ายาริสเลยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะธรรมดานะครับไม่มีเบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ด้านข้างนี้นะฮะ สติกเกอร์ side airbag แล้วก็สติกเกอร์เลขตัวถังนะครับนี่ตรงตามเล่มนะแล้วก็ออกปี17แท้นะครับไม่ได้ลากจดนะนี่เดิมๆเลย ตามน็อตเห็นไหมครับไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการไขแสดงว่าอะไรครับแสดงว่ารถเดิมแน่นอน นี่ฮะ ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเป็นน็อตประตูเดิมไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการถอดออกไปเลยนะครับผม แผงข้างประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับสภาพเดิมหมดเลยนะครับไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับด้านหน้าเป็นผ้าเนาะด้านหลังเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ เอาดูเม็ดอาร์คกัน เอานิ้วมาลูบดูด้วยครับมันคือเนื้อเดิมหมดเลยนะครับไม่ได้มีการทำขึ้นใหม่แน่นอนกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับถ้ารถมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม รับประกันให้ฮะ ด้านหลังครับผมนั่งสบายมากๆเลยนะครับเบาะของเขานะครับดูจากปีกเบาะได้ครับเห็นไหมครับว่าฟองน้ำมันแน่นมากนะครับ เบื้องต้นนะครับที่ผมคุยกับลูกค้ามานะลูกค้าเนี่ยจะใช้แค่คู่หน้านะข้างหลังนี่แทบไม่ใช้เลยจะวางของอย่างเดียวก็วางของนี่คือแบบว่าเป็นของเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้วางของเยอะเลยนะครับฟองน้ำมันก็เลยแน่นนะครับเพราะว่าไม่ผ่านการนั่งเลยนะครับ นี่ฮะเดิมๆแบบนี้ สวยงามมาก อ๋อตามฝ้าเพดานนะครับความสวยความสะอาดนี่ก็คือเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้มีลงอักขระใดๆนะครับผม ยางคู่หน้าเป็นดันลอปใช่ไหมฮะยางคู่หลังเนี่ยเป็น Bridgestone นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางปี 2022 นะครับยางหลังเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเพราะว่ามันครบอายุแล้วนะครับเปลี่ยนจากศูนย์มาด้วยนะครับยางเขา185 60 R15 สเปคเดียวกันแต่คนละยี่ห้อเราก็คนละปีนะครับ เบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับโช้คนะครับโช้คเดิมนะครับ แล้วก็แชสซีสวยนะครับเดิมๆเลยไม่ได้มีการแบบว่าสับผุหรือต่อตัวถังนะครับ ด้านท้ายนะครับผมนี่ไฟท้ายของเขานะครับ Yaris Ativ นะครับ4ประตูซีดานนะครับไฟท้ายแบบนี้เลยครับสวยๆงามๆนะฮะตามเพจเขาก็ Yaris Ativ ตัว E โลโก้ต่างๆครบหมดนะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ท้าย2จุดครบเลยนะครับ ฝาท้ายเปิดได้2แบบนะเปิดจากรีโมทได้แล้วก็เปิดจากด้านในก็ได้นะครับ อ่ะมาดูนี่กัน โครงสร้างเป็นยังไงอย่างที่ผมแจ้งครับว่ามันรถมันเดิมเนาะนี่ฮะก็ดูหัวน็อตได้เลยครับ เดิมกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ เดิมสนิท ทั้งสองฝั่งเหมือนกันแล้วก็เม็ดอาร์ครับผมนี่ดูได้เลย สวยขนาดนี้ครับรถไม่มีที่ติเลยครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับ ที่วางของด้านหลังครับมีเยอะมากนะครับก็คือเนี่ยเราก็มีผ้ายางของ Ativ โดยตรงเลยนะครับอันนี้ที่ป้ายแดงให้มานะ มาดูยางอะไหล่กันซะหน่อย นี่ครับ Ativ นะครับ Yaris น่ะไม่ทำยางอะไหล่แล้วนะครับ จะทำเป็นบล็อกเนี่ยครับเห็นไหมครับว่าบล็อกเติมลมต่างๆ เนี่ยเห็นไหม นี่ที่เติมลม ตัวขันต่างๆ ตัวช่วยเหลือนะครับ จะเป็นชุดนี้หมดเลยนะครับบางคนบอกว่าอ้าวไม่มียางอะไหล่หรอใช่ครับ Toyota Yaris ไม่ทำยางอะไหล่แล้วนะครับ จะทำเป็นชุดนี้นะฮะชุดช่วยเหลือแทนนะครับ แล้วก็มาดูโครงสร้างกันนะครับ เห็นเม็ดอาร์คไหมครับซีลกาวต่างๆ เดิมสนิทนะครับ ไม่มีเคาะทำใหม่แล้วก็โครงสร้างเดิมหมด ไม่ติดแก๊สด้วยนะฮะ นี่คือของเดิมที่เขามีให้หมดเลยนะครับ รถป้ายแดงเป็นยังไงคันนี้ก็เหมือนทุกอย่างเลยนะครับ ผ่านการใช้งานมาไม่เยอะนะครับ สภาพเดิมสภาพสวยโครงสร้างเดิม 100%ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะด้วยนะฮะรับประกันได้หมดเลยครับ มันก็จะเป็นสีเทา สีเทาเนี่ยส่วนตัวผมชอบนะครับ เพราะว่ามันดูแลง่ายรอยมันจะเกิดขึ้นยากมากสีขาวสีดำนะมันจะมีขนแมวเยอะเนาะ สีเทานี้มันก็ทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายมากๆเลยนะครับ ยางหลังฝั่งขวาเป็นยางดันลอปนะครับผมยางปี 2020 นะครับล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมหมดเลยนะครับโช้คเดิมหมดนะฮะสภาพสวยมากแชสซีเดิมนะครับ สภาพดีเลย เม็ดอาร์คประตูนะครับนี่ฮะ เราเปิดให้ดูแบบนี้ทุกคันเลยนะฮะเม็ดอาร์คว่าเม็ดอาร์คเป็นกลมเหมือนเดิมนะครับรถไม่มีคว่ำนะครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำมา รับประกันโครงสร้างเดิม 100% นี่ครับผมแล้วก็ ด้านข้างนะครับ หรือรอยแทบไม่มีเลยเพราะว่าแทบไม่มีคนนั่งเลยครับตรงนี้นะครับไม่มีเลยดีกว่า นี่มาดูฝั่งคนขับกัน ประตูเป็นยังไงบ้างครับนี่เดิมหมด2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ เดิมหมดนะครับรถไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการทำเลย แล้วก็นี่ครับ ฝั่งคนขับนะครับประตูก็เดิมครับผมด้านข้างและด้านบนนะครับเป็นเม็ดอาร์คกลมเดิมหมดเลยนะครับ ทำไมเราถึงต้องเปิดให้ดูทุกประตูแบบนี้นะครับเพราะว่าทางฝ่ายซื้อเราเนี่ยเราจะคัดรถสภาพดีๆมาให้เลยนะก็คือโครงสร้างมันต้องเดิมก่อนนะครับใครชอบรถโครงสร้างเดิมที่ว่าซื้อไปแล้วสบายใจนะครับเนี่ยโปรบ้านเราจะคัดรถแบบนี้เข้ามานะฮะแล้วก็เวลารีวิวจะเปิดทุกประตูเปิดทุกอย่างให้ดูได้หมดนะครับเราจะรับประกันแล้วก็ ให้ดูแบบจริงๆเลยนะว่ารถเป็นยังไงนะฮะจะได้สบายใจนะครับว่าซื้อรถไปตรงปกไม่จกตานะฮะ นี่ครับผมประตูนะครับก็จะมีอะไรบ้างวันนี้เป็นพับกระจกหูช้างนะแล้วก็ปรับกระจกจอยสติ๊กซ้ายขวา กดล็อกประตูล็อกกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะที่อีก3บานที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดา มาดูฝั่งคนขับหน่อยครับเบาะครับเป็นเบาะธรรมดานะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับผมแล้วก็กุญแจ เขาจะเป็นแบบนี้นะครับกุญแจไขแบบนี้นะครับมี3ตุ่มตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนไปดูด้านในนะครับผมจะพาไปดูห้องเครื่องของเจ้า Yaris Ativ คันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมไหมครับ นี่นะครับผมเปิดฝากระโปรงมาให้ดูครับ ความสวยความงามความฉ่ำของเขานะครับเห็นไหมครับว่าคร่าวๆเนี่ยสติกเกอร์มันอยู่ครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ น้ำยาแอร์นะครับแล้วก็มกอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมเดี๋ยว จะพามาชมนะฮะ นี่เลยมาดูนี่เลย เห็นหัวน็อตประตูหัวน็อตฝากระโปรงไหมฮะ เดิมนะครับ เดิมหมดเลยซอกด้านในก็เดิม แก้มก็เดิมนี่ครับลองเอานิ้วมาลูบดูนะครับมันคือเนื้อเดียวกันหมดเลย ไฟหน้าไม่เคยถอดนะเอาก็นี่ มกตามเม็ดอาร์อยู่ครบหมดแล้วก็ฝากระโปรงนี่ ฟอนต์ toyota ครับเห็นไหมว่ามันฟอนต์เดิม ถ้ามีการทำสีมามันก็จะพ่นไปฟอนต์มันก็จะบางลงนะครับ อันนี้คือฟอนต์เดิมนะฮะ มาดูฝั่งนี้ นี่เลยครับเดิมหมดนะฮะสองฝั่ง ซอกด้านในแก้มเนี่ยเดิมๆเลย ด้านในตรงตัวคานเห็นไหมครับ นี่เดิมๆเลยฮะ เดิมทุกจุดนะครับไม่มีขยับสักตัวนะครับผมรับประกันโครงสร้างเดิม 100% นะฮะว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่มีตัดต่อตัวถังนะครับ รับประกันโครงสร้างเดิม 100% ถ้าเกิดเข้าศูนย์แล้วบอกว่ารถมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาเราซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะแล้วก็รับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับผมอันนี้เราลงสัญญาให้อยู่แล้วนะครับ โครงสร้างผ่านไปนะครับซื้อทางร้านไปเนี่ยรับประกันให้อย่างนี้ทุกคันเลยนะแล้วก็ นี่ครับห้องเครื่อง เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีเครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพดีมากครับคันนี้เครื่องยนต์ถือว่าห้องเครื่องสะอาดนะครับนี่น้ำมันเครื่องเขา จำได้ว่าเพิ่งเปลี่ยนมานี่ฮะเห็นไหมความใสของเขาเห็นไหมครับ2ขีดเต็ม นี่เลื่อนเปิด ใช้งานได้ 5-6,000 โลสบายนะครับสบายๆเลยแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตแห้งของ GS แบตเตอรี่นะนี่มาดูผมเปิดฝาเครื่องให้ดูเปิดที่ครอบเครื่องนะไม่ใช่ฝาเครื่องดิ นี่ ดูความเดิมของเขานะครับ ทุกจุด เดิมหมดห้องเครื่องสวย นะครับไม่ได้มีตรงไหนแบบตกแต่ง modify มาเลยนะครับนี่คือของเดิมของเขานะครับเราเปิดให้ดูเลยครับว่ารถของเราเป็นรถบ้านนะครับรถบ้านสภาพดีนะครับโครงสร้างต้องเดิมนะครับเราต้องรับประกันแบบนี้หมดทุกคันนะฮะถ้าเราไม่สามารถรับประกันให้ได้นะครับเราก็ไม่มั่นใจต่อการขายเอาพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ เราเน้นความสบายใจเป็นหลักนะครับ ก็คือว่าสภาพดีครับเนี่ยห้องเครื่องต่างๆกรองอากาศต่างๆน้ำยาต่างๆนะครับ คานหน้าก็เดิมแก้มซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ อย่างเงี้ยเราถือว่ารถเดิมรถสวยนะครับเรียกว่ารถสวยเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูออปชั่นด้านในของเจ้า Yaris Ativ นะครับว่าจะมีอะไรบ้างอะไรน่าสนใจไปชมไหมครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ 80,000 นะครับผมรับประกันไมล์แท้ด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าเลขไมล์มันไม่เยอะใช่ไหมแล้วก็คันนี้น้ำมันเครื่องของเหลวมันเปลี่ยนถ่ายหมดแล้วนะครับคันนี้วิ่งเฉลี่ยปีละ10,000 โลเองนะถือว่าวิ่งน้อยนะครับ ก็ดูแลดีแบบนี้นะครับใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีเลยนะฮะใครบอกว่าเนี่ยคันนี้กำลังหาอยู่ชอบแล้วก็รีบติดต่อเข้ามาที่โปรบ้านได้เลยนะครับผม สภาพเดิมมันเป็นยังไงนะครับคันนี้แอร์แบ็กมันค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ6ลูกนะครับจะมี คู่หน้าใช่ไหมครับก็ตรงเสา2ตัวนะครับเป็น4ตัวแล้วก็ด้านหลังอีก2ตัวเป็น6ลูกนะฮะ ยาริสเนี่ยเขาใส่ตัวแอร์แบ็กมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็ พวก ออปชั่นต่างๆก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะตัวนี้ก็จะต่อ เครื่องเสียงได้หมดนะต่อบลูทูธได้ด้วยนะอันนี้นะครับแล้วก็ต่อ USB AUX ได้นะครับวิทยุ แต่ยาริส Ativ ไม่มีกล้องถอยหลังจะมีเซ็นเซอร์นะครับผม เนี่ยโซนจะเป็นโซนแอร์ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแอร์ออโต้แล้วนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นที่วางแก้ว2แก้วนะครับ เกียร์ PRND ทั่วไปเกียร์ของยาริสเนี่ยมันจะไม่ใช่เกียร์ CVT มันเป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ นิ่งๆนะครับ สภาพดีนะครับแล้วก็เบรกมือเป็นมือธรรมดานะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีปลั๊กที่ชาร์จแบต หรือว่าที่จุดบุหรี่นั่นเองนะฮะตรงนี้เลยปลั๊กแขน นี่มีเหมือนกันนะครับ นี่ไม่แตกไม่หักนะ แล้วก็โฟน multifunction มี2ฝั่งนะฝั่งซ้ายคือควบคุมสื่อเครื่องเสียงเราใส่วางสายได้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม่มี cruise control นะครับเป็นรถอีโคคาร์ไม่ใส่ cruise control อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ โอเคครับก็คือกลิ่นรถมันยังใหม่ครับเวลาแอร์มันทำงานมันอ่ะคุณจะได้กลิ่นหนังกลิ่นผ้าพวกนี้นะครับมันจะตีขึ้นมาเลยครับมันก็ถือว่าเป็นรถใหม่คันหนึ่งเลยนะฮะรถปี17เนาะวิ่งใช้ประมาณ 5-6 ปีนะครับปีวิ่งปีละ10,000 กว่าโลนะครับแล้วก็ข้อดีคือประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีรอยขีดข่วนถือว่าน้อยมากๆเลยนะโครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมหมดเลย แล้วก็น็อตไม่มีขยับเลยนะฮะคันนี้ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะฮะส่วนราคาเท่าไหร่คอยติดตามนะครับไปชมกัน Yaris 1.2e Ativ 4 ประตูนะครับปี 17 คันนี้ ราคาเพียงแค่ 319,000 บาทนะครับผม ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะไมล์80,000 แท้นะครับแล้วก็รถโครงสร้างเดิม100%มือเดียวป้ายแดงนะครับ บอกว่าน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะสภาพสวยแบบนี้นะฮะใครกำลังหาอยู่ลองดูไว้ฮะดูรีวิวผมให้จบดูให้ชอบก็ดูให้ใช่นะครับพร้อมซื้อติดต่อมาที่โปรบ้านนะทั้งเบอร์โทรทั้งไลน์นะครับสะดวกช่องทางไหนติดต่อมาได้ครับเรามีเซลล์บริการให้ตลอดเลยนะฮะ ซื้อสดชำระเงินครบครับรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเลยครับถ้าจะไฟแนนซ์ก็โอนมาจองเข้ามาครับทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงบ้านเอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านรอระบบที่หน้าบ้านเราจัดการให้ที่เหลือนะครับผม ซื้อรถออนไลน์ง่ายนี่ได้กับทางใจรถโปรรถบ้านนะครับฝากช่องทางการติดต่อนะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เพื่อนจะได้รับชมคลิปก่อนใครเพื่อนนะฮะหรือเพื่อนๆอยากให้พวกผมเนี่ยรีวิวรถคันไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าถ้ามีรถคันไหนเข้ามาตามที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาเราจะรีบรีวิวให้เลยนะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะฮะรถสวยๆเข้าทุกวันนะฮะชอบคันไหนก็ติดต่อมาที่โปรบ้านได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมแม็กนัมมาก็เจ้า Yaris Ativ คันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ